คลิปนี้ควีนโอจะมาตอบคำถามนะคะว่าเกสรตัวเมียเนี่ยมีห้าแฉกจริงหรือเปล่า จากคลิปก่อนหน้าที่ควีนโอเคยทำไปอะค่ะแล้วก็บอกไปกับทางคนดูนะคะว่าถ้าเราจะทำทุเรียนให้ได้ห้าพูเต็มสวยๆเนี่ยค่ะเราจำเป็นจะต้องปัดดอกใช่ไหมคะซึ่งปัดดอกจะช่วยทำให้ผสมได้ทั้งห้าพูทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าดอกเกสรตัวเมียของเขามีห้าพูจริงหรือเปล่าเดี๋ยวควีนโอเด็ดมาเนี่ยบนหัวลองเด็ดสดๆมาสักหนึ่งดอกแล้วกันนะคะ แอบเด็ดเดี๋ยวแม่เห็น <laughs> อึ๊บ อุ นี่ค่ะ จะสังเกตดูเลยนะคะมันก็จะเห็นว่าเกสรตัวผู้อยู่ข้างนอกแล้วก็เกสรตัวเมียอยู่ตรงนี้ค่ะอย่างที่ควีนโอเด็ดมาให้ดูเนี่ยค่ะก็จะสังเกตง่ายๆเลยนะคะเกสรตัวเมียเนี่ยค่ะที่เป็นหนึ่งเดียวอันเดียวเนี่ยค่ะปลายของเขาก็จะมีห้าพูห้าแฉกมันจะคล้ายๆกับตรงก้นของมังคุดอะค่ะที่จะเห็นเป็นห้าแฉกแต่ถ้าเป็นมังคุดอะค่ะเราจะดูจากก้นของมังคุดว่ามันมีกี่แฉกนะคะถ้ามันมีห้าแฉกเนื้อข้างในก็จะมีห้ากลีบถ้าสี่แฉกก็จะมีสี่กลีบเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกสรตัวเมียเขามีห้าแฉกแล้วเราแบบว่าพยายามปัดดอกให้เขาผสมกันแบบนี้ค่ะ เพื่อให้มั่นใจค่ะว่าดอกนั้นเนี่ยสามารถติดได้ทุกพูค่ะยังไงก็ลองไปสังเกตดอกทุเรียนของสวนคุณดูนะคะว่ามันมีห้าแฉกจริงๆหรือเปล่าได้ผลลัพธ์ยังไงมาแชร์มาคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้คือหนูขอไปปัดดอกทุเรียน แบบนี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย